ท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีศาลนี้ไม่มีเงิน กองทัพไม่สามารถเปลี่ยนอุปกรณ์ได้ ถ้าคุณไม่เปลี่ยนอุปกรณ์คุณจะไม่สามารถเพิ่มพลังการต่อสู้ได้ สิ่งนี้จะไม่ทำงานอย่างแน่นอน คุณแค่บอกว่าจะทำอย่างไร พุทธรวยมาก ศาลไม่เก็บภาษีแล้วเหรอ เราแค่ใช้สิ่งนี้เพื่อทำให้เอะอะ ลาหัวโล้นพวกนั้นกล้ายั่วยวนฉัน ไม่เรียบร้อยคุณเชื่อฟัง เล่าจือผ่านไปอย่างเปล่าประโยชน์ ใช้ชาวพุทธมีเงินที่จะแก้ไขพวกเขา แช่งยาวจิน พวกเขาหยาบคายและอาจไม่สามารถเข้าใจทิศทางของคุณได้ ช่างเป็นคนฉลาดที่ไม่สามารถจินตนาการได้ คุณไม่กลัวที่จะลุกลานพระพุทธศาสนาและไม่กล้าพูดหรือไม่ ลี่ลาวไม่ต้องการพูด แต่คนชั่วคนนี้ปล่อยให้ตัวเองทำ ทั้งหมดเป็นสุนัขจิ้งจอกพันปี คุณเล่นอะไรกับฉันเลี้ยวจานหนึ่ง สิ่งที่เชียโวกองพูดนั้นสมเหตุสมผล แต่นี่คือผลรวมที่ดี และไม่สามารถคว้าอย่างโจ่งแจ้ง ต้องมีแผนที่สมบูรณ์ คุณเด็กพูดเร็ว คุณต้องมีวิธี แค่บอกว่าจะทำยังไง ปืนนี้เป็นงานเก่าของเรา นี่ไม่ได้ทำมากี่ปีแล้ว คันมือมานานแล้ว ด้วยวิธีนี้ในนามของราชสำนัก ขอให้พวกเขารายงานเงินทั้งหมดในวัดของตน การเก็บภาษีด้วยเงินที่พวกเขารายงาน คุณโง่หรือโง่เหมือนลาหัวโล้น ช่างเป็นคนขี้เหนียว พวกเขาสามารถรายงานอย่างตรงไปตรงมาได้ไหม คือการขอให้พวกเขาไม่ซื่อสัตย์ หากพวกเขารายงานอย่างตรงไปตรงมา เราจะเก็บน้ำสูงสุดสองในสิบ นั้นถึงจะเก็บเงินเพิ่มได้นะคะ คิดยังไง แค่พูดออกมา อย่าอ้อม พวกเขาจะรายงานต่ำกว่าความเป็นจริงอย่างแน่นอน เราจะเก็บภาษีจากเงินที่พวกเขารายงานก่อน เมื่อเสร็จแล้วให้หาข้ออ้างในการค้นหาคลังสินค้าของพวกเขา อย่าให้ฉันอธิบายข้อแก้ตัวนี้ให้ชัดเจน ก็ไม่ได้หาแบบรวบตอนนะคะ คุณกำลังบอกว่าเรารวบรวมโกดังของวัดของพวกเขา ขายเงินทั้งหมดที่พวกเขาไม่ได้รายงาน กลายเป็นนายพลเก๋า จะเรียกว่าปล้นได้ยังไง น่าเกลียดแค่ไหน เรายึดสิ่งที่พวกเขารายงานเป็นหลักค่ะ ปล่อยให้พวกเขามากเท่าที่พวกเขารายงาน ที่เหลือเป็นของเรา อนุสรณ์ที่รายงานไม่สามารถปลอมแปลงได้ พวกเขามีอะไรจะพูดเป็นขาวดำ ยังกล้าปฏิเสธอยู่ไหม โอเคนี่ดี เอาเงินไปก็ยังไม่มีอะไรจะพูด คุณเด็กสาย ชายชราฉันชื่นชมห้าร่าง เนื่องจากทุกคนคิดว่ามันโอเค แล้วทำแบบนี้ เป็นเพียงว่าราชวงศ์ถังนี้เต็มไปด้วยวัด จะไปเก็บยังไงคะ เราจะใช้แม่น้ำแยงซีเป็นพรมแดน นายพลเก่าหลายคนทางเหนือของแม่น้ำแยงซีนำกองกำลังไปรวบรวม ทิ้งฉันไว้ทางใต้ของแม่น้ำแยงซี ข้าจะพาลาชองคับไปเก็บ ภูเขาจ้องนั้นสูงและถนนยาว ทำไมคุณถึงคิดที่จะไปที่นั่น สำหรับใบชา ฉันมีสวนชามากมายในเจียงหนาน ไม่สามารถใส่ใบชาสดได้ตลอดเวลา ขนส่งมาผัดชา อากาศเริ่มร้อนขึ้นเรื่อยๆ เน่าง่าย ฉันแวะที่โรงงานชาทั้งหมดในเจียงหนาน ผัดใบชาแล้วส่งไปฉางอาน ด้วยวิธีนี้ฉันสามารถทำเงินได้ ทิศทางที่คุณจะรายงานทันที คุณต้องรับผิดชอบภาษีนี้ ประกาศนี้ขึ้นอยู่กับคุณที่จะผิดกุ้ง ทางตอนใต้ของแม่น้ำแยงซีอยู่ไกล พยายามเริ่มต้นเร็ว การเปลี่ยนยุทโธปกรณ์ทางทหารนี้ไม่สามารถล่าช้าได้ วันนี้ทุกคนเก็บของและเตรียมตัวให้พร้อมๆ พรุ่งนี้เช้าเราจะออกเดินทางไปเจียงหนาน แวงซวนยังคงต้องการให้คุณนั่งในเมืองแชงเงิน ฉันก็โล่งใจ แขกหลายร้อยคนที่คุณพักอยู่ในเคหาสน์ พี่ชายไม่ต้องกังวลนะคะ สุดท้ายก็ต้องมองโลกในแง่ดีเกี่ยวกับรัฐบาล รอกลับจากเจียงหนาน ฉันขอให้นางวูซื้อร้านให้คุณ ให้แม่สามีของซูโมอีกครั้ง นี้จะไม่รบกวนพี่ใหญ่ ลูกน้องมีแฟนแล้ว คุณทำได้ ผู้หญิงคนไหน มาช่องลูกสาวของตระกูลมิสเตอร์ มาในกระทรวงกิจการพลเรือน หลังจากนี้ฉันจะขอให้พี่ชายของฉันขอแต่งงานกับลูกน้องของเขา มันคือเขามันง่าย ฉันมีความสัมพันธ์ที่ดีกับมาแชงชู พี่เขยของคุณและฉันก็รู้จักกัน และพวกเขาทั้งสองจำฉันได้ว่าเป็นพี่ชาย ฉันทำสิ่งนี้ให้คุณ ฉันได้ยินมาว่าบาเลโกะของดุกชิมกำลังจะไปที่จองนัน ฉันก็ได้ยินเช่นกัน นี่เป็นโอกาสที่ดี เมืองสางานแห่งนี้อยู่ห่างออกไปหลายพันไมล์ทางตอนใต้ของแม่น้ำแยงซี โอกาสที่จะเริ่มต้นมากเกินไป ใช่แล้วความตายของเรามาถึงแล้ว กังวลว่าไม่มีโอกาสที่เหมาะสมที่จะเริ่ม โอกาสอื่นจะถูกส่งไปที่ประตูของคุณ เด็กคนนี้เดินไปล้อบกเมืองฉางอานทุกวัน ออกนอกเมืองบ้างก็ไปค่ายทหาร ค่ายทหารอยู่ใกล้กับเมืองฉางอาน ทำให้การเคลื่อนไหวกำลังเสริมของรัฐบาลไม่กี่แห่งในเมือง อีกสักพักก็จะถึงแล้ว ครั้งสุดท้ายที่เราลู่ล้มเหลว เป็นเพราะกำลังเสริมของพวกเขามาเร็วเกินไป มิฉะนั้นจะมีปัญหานี้ได้อย่างไร คราวนี้เขาไปจิงหนานเป็นโอกาสที่ดี เราไม่สามารถมีความสุขได้เร็วเกินไป เขามีทหารองครักษ์หนึ่งหมื่นนาย สถานการณ์การตายของเรามีเพียงหนึ่งหมื่นคนเท่านั้น ไม่มีข้อได้เปรียบ เราสามารถตามล่าแม่น้ำและทะเลสาบได้ รางวัลสำหรับหัวกุ้งของเขา จังฮูลูเลนอเวนิวนี้เก่งมาก สิ่งที่ฟาโรห์พูดคือเราทำสิบล้านมงกุฎด้วยกัน ให้รางวัลหัวเขา แม่น้ำและทะเลสาบและป่ากวางนี้ล้วนเป็นพระเจ้าผู้โหดเหี้ยม คราวนี้เขาต้องตายโดยไม่มีที่ฝัง ตอนนี้เราจะปล่อยข่าว เป็นไปได้ไหมที่ความตายของเราจะไปซุ่มโจมตีล่วงหน้า โอเค ไม่ต้องรีบ รอพรุ่งนี้เพื่อดูว่าพวกเขากำลังเดินทัพอย่างรวดเร็ว ยังเดินช้า เดินบนหลังมาแน่ถ้าเดินเร็ว ถ้าเอาผู้หญิงดื้อ แล้วจะไปทางทิศตะวันออกทางน้ำ เลียบคลองแกรน คิดยากมาตลอด เพิ่งรู้แผนที่เส้นทางเดินทัพของพวกเขา เพื่อซุ่มโจมตี หรือแล้วสุยคิดดีๆ แค่รอจนถึงพรุ่งนี้เมื่อพวกเขาจากไป แก๊งมาสเตอร์แฟงมาพบเขาช้ามาก ฉันประทับใจมาก ฉันไม่ได้มาที่นี่เพื่อดูขอทานเก่า ตอนนี้แก๊งขอทานของเราได้รับข่าว มีการเสนอรางวัลสิบล้านกระป๋อง จะซื้อหัวขึ้นที่คุณเคยไปที่วัง ตอนนี้คุณมีค่ามากไหม หัวหน้าแก๊งเฟิง ข่าวเป็นข้อมูลที่ดี ขอบคุณมากคำกยา ข่าวนี้ต้องเก็บเป็นความลับ อย่าให้คนในบ้านของฉันรู้ ไม่งั้นฉันจะไปไม่ได้ มั่นใจได้ว่า Canyon Palace ขอทานเก่าฉันจะบอกลา Canyon Palace ต้องระวัง กูระวังตด เคยเป็นห่วงจริงๆ ตอนนี้มีปืนคาบศิลาหนึ่งหมื่นกระบอกอยู่ในมือ แล้วจะกลัวอะไร กลุ่มโจรย่าต่อสู้กับกองทัพได้ไม่เป็นไร วิ่งเข้าไปในกองทัพปกติเพื่อต่อสู้ จากนั้นมันจะกลายเป็นฝูงชนของวู นี้มีปืนคาบศิลาอีก ยังต้องกังวลอีกไหม